ช่วงนี้นะครับแหล่งข่าวเล่ามาต้อนรับพี่เป๊ปซี่เสริมสุขกสิติประดิษฐ์สวัสดีครับพี่เป๊ปซี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องแรกวันนี้คุยกันหน่อยนะครับก็ตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในไทยแล้วก็สถานการณ์ที่ครบรอบ1เดือนกันแล้วครับพี่เป๊ปซี่
ใช่ครบเดือนหนึ่งก็ลุ้นกันโอ้โหลุ้นกันทุกอาทิตย์
ค่ะทุกวันเลย
ครับ
ใช่ครับแล้วก็พอมีการใช้สถานการณ์ที่ประกาศเคอร์ฟิวตั้งแต่วันที่3 เมษายนเนี่ย สถานการณ์คือมันดีขึ้นต่อเนื่องอ่ะแล้ววันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่ครบเดือนหนึ่งครบเดือนหนึ่งก็หมายความว่า
ครับ
มีการทำโพลทำ
อา
สำรวจนะครับ
ครับ
ว่าพอมีครบ100แล้วเนี่ย สถิติ1เดือนหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อครบ100เนี่ยอัตราการเพิ่มเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีการทำเป็นตัวเลขกันว่าถ้ามี 10% 20% อะไรเนี้ยครับ ของไทยเนี่ยนะครับขึ้นมา ในช่วง เพิ่มวันนี้30แล้วก็อัตราการเพิ่มเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 1.1%
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้34ก็อยู่ที่ 1.3 คือช่วงหลังเคอร์ฟิวเนี่ย ลงมาจาก 5% 4% 2% แล้วก็ในช่วง 6-7 วันสุดท้ายเนี่ยนะครับ 1.8% 1.3% 1.1% วันนี้ แล้วก็ต้องถือว่า ผมว่ามันผิดความคาดหมาย มากเลยคือก่อนหน้าที่คนกังวลคุณ
ค่ะ
ครับ
เมย์
คือคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแบบหลักแสนเลยพี่เป๊ปซี่ถึง 15 เมษายนวันนี้
ใช่ แล้วก็ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าไปดูเทียบกับในอาเซียนนะครับ
ครับ
ผมก็ไปเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ในสิงคโปร์กับมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลาเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับ ของไทยเนี่ยเราเพิ่มมาเราอยู่อันล่างเลยนะครับเราเพิ่มมาเนี่ยครับ 2,529 รายเพราะว่าวันที่15 มีนาคมเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้ออยู่114นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันที่15 เมษายนคือวันนี้ อยู่ที่ 2,643 เพิ่มมา 2,529 ไปดูมาเลเซียนะครับช่องกลาง มาเลเซียนั้นวันที่ครบ100 คนเนี่ยคือวันที่9 มีนาคม แล้วพอ9 เมษายนเนี่ยนะครับก็ขึ้นไป 4,228 ก็เพิ่มมา
อืม
4,111 คน ก็มากกว่าไทยนี่ประมาณ 1,600 นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยถือว่าต่ำสุด เพราะว่าช่วงของสิงคโปร์นะครับ ขึ้นมา100 คนเนี่ย1 มีนา
ครับ
แล้วก็ช่วง1 เมษายนนะครับที่ครบเดือนหนึ่งเนี่ย ขึ้นมาที่ 1,100 เพิ่มมา894 คนเอง
อืม
คือในสิงคโปร์เนี่ยสถานการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ คือคุมอยู่
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าในสิงคโปร์ก่อนที่จะมาเกิดระลอก2ในช่วงต้นเดือนเมษายนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับสถานการณ์ในสิงคโปร์เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ได้รับคำชื่นชมจากทั่วโลกมาก
ใช่ใช่ครับตอนนั้น
ค่ะ
โดยเฉพาะทางองค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็บอกว่าก็เป็นโมเดลเป็นตัวอย่างเพราะว่าทางสิงคโปร์เนี่ยเขาเข้มข้นมาก
อืม
แล้วก็รวมถึงการตรวจตราคนที่เดินทางเข้าประเทศนะครับแล้วก็รวมที่มีการทำ quarantine ในการควบคุมแต่มันเกิดอะไรขึ้นสิงคโปร์ถึงพลิกกลายเป็นอย่างนี้ได้เดี๋ยวช่วงท้ายๆนี่เราจะไปวิเคราะห์เรื่องสิงคโปร์กันนะครับแต่ว่ากลับมาดูที่เมืองไทยเนี่ยครับหลังจากที่เพิ่มมาที่ 31.1 เนี่ย ไปดูกราฟิกอีกเส้นหนึ่งครับที่เราเอามาจากนายคุณหมอธีระนะครับแล้วก็หมอภัทรวรรณนะครับ
คุณหมอธีระ ครับ
วรธนารัตน์คุณหมอสองท่านเนี่ยนะครับคนหนึ่งก็อยู่จุฬาลงกรณ์นะครับแพทยศาสตร์อีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่รามาธิบดีท่านก็ทำทุกวันเราก็ใช้บริการท่านทุกวัน
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ท่านทำเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งครับ คือเส้นบนสุดนะครับ เราจะเห็นเส้น 33% นะครับเป็นเส้นที่อาจารย์หมอประสิทธิ์คณะแพทยศาสตร์
ครับ
ศิริราชพยาบาลเนี่ยท่านพูดบอกว่าประเทศไทยนี่นะครับถ้าเพิ่ม 33% ทุกวัน มันก็จะไปทะลุ 350,000 อย่างที่วันนั้นท่านออก มาชี้แจงวันนี้ 22 มีนา
เมื่อ1 เดือนที่แล้วนะ
อา ที่ให้ข้อมูลกันมาครับ
ใช่ครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าถ้าอยู่ที่เส้น 20 เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ 24,000 เราไปดูครับเส้น
ค่ะ
33 เนี่ยมันมีชาติไหนไปบ้างหนึ่งในนั้นครับคืออเมริกาครับ
อืม
อเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 609,000
ค่ะ
โอ้
แล้วก็เส้น 609,000 เนี่ยนะครับก็คืออัตราการเพิ่มของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 33 โดยเฉลี่ย
ครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับที่ไต่ไปที่เส้น 33 แล้วก็พงอกหัวลงเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างก็มี 3 เส้นบนเนี่ยครับก็จะเห็นก็จะมีอิตาลีนะครับ
อืม
อิตาลีนี่อยู่ที่ 160,000 ช่วงแรกนี่ก็ไต่ 30 มาเหมือนกันครับ 30% เหมือนกัน แล้วไปดูที่เยอรมันครับเยอรมันขณะนี้อยู่ที่ 132,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของไทยเนี่ยของไทยนี่ตอนสตาร์ทนี่เราอยู่ที่เฉลี่ย 20 ถึง 22%
ค่ะ
ครับ
ในช่วงแรกเราเห็นนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็ข้นชันเหมือนกันแต่หลังจากที่มีการประกาศ
อึา
พรก
พรกฉุกเฉิน
ฉุกเฉินเนี่ยนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่3เนี่ยนะครับที่มีการใช้ เคอร์ฟิวเนี่ย
เคอร์ฟิวครับอา
สถานการณ์มันก็ลงมาตลอดนะครับแล้วก็จาก
ครับ
20% ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันก็จาก 22% ในช่วงแรกนะครับแล้วก็
ครับ
8.3% ในช่วงของการใช้พรกฉุกเฉินจนถึงช่วงประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยพอช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยลงมาที่ 2.4% แล้วก็เฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 10% แล้วก็เส้นที่อาจารย์ทำไว้เนี่ยนะครับ ไอ้สีแดงเนี่ยนะครับที่เป็นของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
กำลังวิ่งไปแตะเส้น 9% ก็คือมันลงต่อเนื่องเนี่ยครับซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่
ค่ะ
Amazing ครับต้องใช้คำว่า Amazing เพราะว่าไม่มีใครคาดคิดเพราะว่า ก่อนหน้านี้ยังคิดว่าถ้าแตะ 20 นะครับอยู่
ครับ
24,000 แล้วพอเส้นทางมันเริ่มเปลี่ยนคนก็ยังมองว่ามันน่าจะอยู่ที่หมื่นต้นๆ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเฉียดหมื่น มา 8,000 มา
ครับ
9,000 แต่ว่าตัวเลขที่เรานั่งคุยกันทุกวันนี่นะครับผมก็ยังเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะถ้าถึงวันที่15 เมษายนเนี่ยผมยังว่าไม่น่าเกิน 3,000 เพราะตอนนั้นก็ลุ้นกันว่าไม่น่าถึง
เออ
3,000 เพราะว่าเราตัวเลขรายวันเนี่ยเราลงมาต่ำ50 แล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหมันเหลือ 30 ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่ ทำให้ตัวเลขรวมเนี่ยนะครับ 2,643 ก็คือไม่ถึง
ค่ะ ใช
ครับ
2,700 ผ่มก็คาดการณ์ผิดไป
อา
300 เพราะเรา
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง <chuckles>
คาดการณ์น่าจะเป็น2น่าจะเป็น 3,000 นะครับ
ค่ะ
แล้วในที่
ครับ
2,643 เนี่ย รักษาหายแล้วเนี่ยนะครับ 1,497 หักผู้เสียชีวิตอีก 43 รายนะครับก็เหลือผู้ที่ยังติดเชื้ออยู่เนี่ยนะครับ 1,105 ราย
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าโอ้โหมัน คือเพื่อนบ้านอาเซียนนี่ผมว่าเห็นแล้วต้องค้อนนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ผมคิด
ค่ะ
อา
ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ดูอยู่เพราะว่าสถานการณ์ในเมืองไทยต้องบอกว่าสถานการณ์ขณะนี้เราดูหมอทวีสินชี้แจงทุกวันเนี่ยนะครับแล้วการเพิ่ม30 คน 30 รายทุกวันเนี่ยคุณหมอนี่เคาะรายละเอียดได้เลย
อืม
จากที่ไหนบ้าง20 คนจากที่ไหน10 คนจากที่ไหนแล้วสามารถที่จะตามได้เลยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นการบอกว่าเนี่ยแหละครับควบคุมสถานการณ์ได้
ค่ะ
อืมเราเอาอยู่
ยังเอาอยู่แล้วก็สามารถตรวจสอบได้หมด คือยังไม่ระบาดแบบที่ว่าน่ากังวล
หาตัวไม่เจออืม
ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องกังวลมากแล้วก็
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็คงเห็น สถานการณ์ในส่วนนี้แล้วตัวเลขที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับ มี การขยายห้วงเวลาในส่วนของ
การปิด
ผู้โดยสาร
อ
น่านฟ้านะ
การบินนะครับ
าครับ
อืม
จากที่ว่าไม่ให้เครื่องบินเดินทางเข้ามาได้
ไม่ให้ มาลงที่ไทย
ค่ะ
ยังไม่ให้ ชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ยังต้องล็อกดาวน์ปิดเมืองในส่วนนี้
ครับ
ยาวไปถึง 30เลย
อืม
เพราะเห็นว่าในส่วนนี้มันอาจจะไปเพิ่ม ในส่วนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่มันเพิ่มเนี่ยก็มาจากการเดินทาง
จากต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแต่ก็ต้องให้กำลังใจคุณเป็ดนะพี่เปซี่ที่เราได้วิดีโอคอลกันไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
อ๋อใช่ครับคุณเป็ดนี่เมื่อกี้ผมก็ฟังคุณเป็ดพูดอยู่คุณพิษณุบุญยฤทธิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
สถานการณ์ในญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ก็น่ากังวลนะเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชินโซอาเบะเนี่ยท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
อืม ค่ะ
คำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยฟังดูแล้วน่ากลัวนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือการขอความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้ประชาชนคนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหนเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับอยู่ที่
ครับ
8,191 เสียชีวิตแล้ว 162 นะครับแล้วผมคิดว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันน่ากังวลเมื่อกี้ดูคุณเป็ดแล้วเนี่ยนะครับแหม คุณเป็ดนี่เขาน่ารักนะ
อืม
คุณเทคนี่บอกให้พูดอะไรหน่อยนึงก็ฝากถึงลูกเลย
อา
ใช่คิดถึงลูกก่อนเลย
โอ้โห ลูกนี่มันดวงใจอะครับแล้วลูกชายเขาดูทีวีอยู่คงเห็นคงดีใจครับป้าออกทีวีแล้วให้กำลังใจอะไรอย่างนี้นะครับ
เนาะหัวอกคนไทยที่อยู่ต่างแดน ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เอาใจช่วยนะครับคุณเป็ดได้เดินทางกลับมาเพราะเห็นบอกว่า
ค่ะ
2 เที่ยวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะเที่ยวที่ 3 แล้วรอบนี้
จะเที่ยวที่ 3 แล้วพยายามจะขอเดินทางกลับแต่กลับไม่ได้
ครับ
เออ
สักทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงพี่เป๊ปซี่ 18 เมษายนนี้แล้ว
ใช่ครับ
อาจจะเปิดที่มีการเปิดพรมแดนกันแล้วตกลงกันแล้ว แล้วเชื้อมันจะมีเข้ามาเพิ่มไหมอะคะ
วันเสาร์นี้แล้วอะครับ
<laughs> มันก็เป็นข้อกังวลเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันติดเชื้อจากเดินทางไปจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งนั้นแหละครับ
จากมาเลเซียเนี่ยคือใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของผู้ติดเชื้อในพื้นที่ตรงนั้นนะครับคือพี่น้องมุสลิมที่เดินทางไปแสวงบุญหรือไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่รัฐเซลังงอในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปกัน 14,000 15,000 คนมาเลเซียเนี่ยนะครับกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของผู้ติดเชื้อที่มีอยู่ 5,400 ตอนนี้นะครับไอ้โทษครับที่มีอยู่3มาเลเซียที่ตอนนี้อยู่ที่ 5,072 เนี่ย ก็เป็น
ใช่ค่ะ 5,072 ค่ะ
ซึ่ง 3,000 เนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากการชุมนุมที่เซลังงอ
ที่ไปร่วมพิธีกัน
ใช่ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่พอในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราฟังคุณหมอทวีสินพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันระบาดเพิ่มเติมคนใกล้ชิด 80% ของผู้ติดเชื้อในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาจากเนี่ยครับการไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซีย
ค่ะ
แล้วก็มีที่อินโดนีเซียที่เพิ่งกลับมาแล้วก็ติดเชื้อไปกลับมา 76 ติดไป 61 นะครับ
ครับ
ไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับใน ภาคใต้เนี่ยนะครับตัวเลขภาคใต้ทั้งหมดนี้นะครับ542 ก็ถือว่ามากที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วที่ภูเก็ตเนี่ย190 คน
น่าห่วงนะ
เพิ่มมาจากเมื่อวานนี้4 คนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแม่ทัพภาคที่ 4ท่านก็บอกว่าท่านเชื่อว่ายังเอาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ ยังเป็นสถานการณ์ที่ล็อกคอตีเข่าปิดล็อกดาวน์แล้วก็ปิดชุมชนในแต่ละตำบลนี่คือหา ให้เจอพวกที่ติดเชื้อแล้วก็มาควอรันทีนมาควบคุมก็ต้องดูนะครับสถานการณ์ในภูเก็ตนี่ถ้ายังมีบวกเพิ่มเนี่ยแสดงว่ายังมีการแพร่ระบาดอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องติดตามดูนะครับในสถานการณ์จาก ทุกวันเนี่ยว่าตัวเลขมันจะลดน้อยลงไหมเพราะภูเก็ตนี่ตอนนี้ก็เป็นอันดับ2รองจากกทม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไปดู5จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีสงขลา50คนเท่าเดิมนะครับสตูล19คนเท่าเดิม ปัตตานีครับ85คนเพิ่มมาอีก3คน ยะลานี่ไป93นะครับเพิ่มมา3คนเหมือนกันนราธิวาส28คนเท่าเดิมนะครับสถานการณ์ในจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ทางฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ในส่วนของฝ่ายปกครอง ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับก็มีความกังวลเพราะ18เนี่ยคือตอนนี้เขาผ่อนผันนะ
ค่ะ
ครับ
สามารถมาได้เพียงแต่ว่าอย่างที่คุณเทครายงานไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อา ใช่ครับ
ด่านชายแดนความมั่นคงในภาคใต้นี่มีทั้งหมด
จำกัดจำนวน
8-9 ด่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีการกำหนดคนที่จะเข้ามาวันหนึ่งต้องไม่เกินเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามากันเป็นพันเนี่ยมันเอาไม่อยู่แน่นอน
รองรับไม่
ใช่
เพราะว่ามันต้องมีการควอรันทีนนะครับในการกำหนดพื้นที่แล้วก็จังหวัดใครจังหวัดมันก็รับไปซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสถานการณ์ที่มีความห่วงใยกังวลว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับแล้วการควบคุม
ไหว State Quarantine ค่ะ
ในส่วนของดูเฝ้าตอนช่วงเฝ้าดูอาการเนี่ยควบคุมไม่เข้มข้นเนี่ยนะครับแล้วหลบหนีออกไปแล้วเกิดติดเชื้อเนี่ยนะครับโอ้โหมันก็จะกลายเป็นสถานการณ์ที่มันจะซ้ำเติมในพื้นที่เพราะว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคนที่ติดเชื้อจาก
อืม
เดินทางกลับจากมาเลเซียเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนเนี่ยกังวลอยู่
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้นะครับก็มีคนไทยในคือคนไทยในมาเลเซียเนี่ยหลายหมื่นแต่ข่าวที่บอกว่าจะกลับมาภายในช่วงใกล้ๆในสัปดาห์หน้านี่นะครับอยู่ที่
ครับ
3,000 กว่าคนซึ่งตรงนี้ก็ต้องทยอยกลับมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้ในช่วงที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ย แม่ทัพก็พูดคุยกับทางสบต.พูดคุยกับทางผู้ว่าราชการแล้วก็รวมถึงการวางกรอบการทำงานร่วมกันว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการควอรันทีนเนี่ยแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบกันอะไรยังไง
อืม ใช่ครับทีนี้มันก็ใกล้ช่วงเดือนรอมฎอนด้วยนะครับพี่เป๊ปซี่ครับ
ใช่ครับก็วันนี้ทางเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ทางสำนักจุฬาราชมนตรีท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
ครับ
อาซิสพิทักษ์คุมพลเนี่ยท่านก็ออกประกาศของจุฬาราชมนตรีมาแล้วก็สิ่งที่เราเคยคุยกันนะครับแล้วก็มีความกังวลในเรื่องเทศกาลเดือนรอมฎอนเนี่ยที่เป็นเดือนถือศีลอดเนี่ยนะครับต้องปฏิบัติ
ครับ
การถือศีลอดแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยนะครับวันที่24นะครับเป็นช่วงเดือนเข้าเดือนรอมฎอน
อา
แล้วก็ท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยท่านก็มีการออกประกาศมาในเรื่องนี้ จุดที่มีความกังวลกันแล้วมีการพูดกันว่าเพราะว่าปกติในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับหลังจากถือศีลอดในช่วงกลางวันเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่จะออกมาหาอาหารกันแล้วก็ทานกันมีชุมนุมมีการซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำกันมาต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงการไปละหมาดในมัสยิดแต่ว่าพอมันมีสถานการณ์ของโควิด -19 เข้ามาเนี่ยท่านจุฬาก็ออกคำชี้แจงในเรื่องนี้นะครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงดการจัดเลี้ยงอาหารและ ละศีลอดเนี่ยนะครับที่มัสยิดเคหสถานหรือสถานที่ที่จัดเตรียมไว้หากมีความประสงค์ก็ให้จัดทำอาหารปรุงสุกที่บ้านและจัดใส่ภาชนะบรรจุภัณฑ์ให้ถูกต้องตามสุขลักษณะแล้วแจกจ่ายให้แก่เพื่อนบ้านและญาติใกล้ชิดแทนการจัดเลี้ยงที่มาร่วมกันเป็นหมู่คณะผมว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางหลักที่ท่านจุฬาเนี่ยท่านก็กังวล
ครับ
แล้วเข้าใจว่าในเดือนถือศีลอดปีนี้เนี่ยนะครับก็คงจะมีการเพิ่มความระมัดระวังเพราะปัจจุบันนี้การละหมาดในมัสยิดทุกวันศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าท่านจุฬาราชมนตรีก็มีคำอธิบายคำชี้แจงเรื่องนี้ลงมาว่า
อา
ระหว่างช่วงนี้ มันต้องรักษาชีวิตไว้เ
อืม
ครับ
พราะว่าโควิด -19 นี่มันถ้าติดแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันตรายถึงชีวิตในส่วนนี้นะครับก็คิดว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนรอมฎอนที่มีฝ่ายความมั่นคงกังวลฝ่ายปกครองกังวลเนี่ยถ้าดูจากคำชี้แจงของทางท่านจุฬาราชมนตรีแล้วเนี่ยคิดว่าสถานการณ์น่าจะไม่ไปในทิศทางนั้นในส่วนของการไปเพิ่ม
ค่ะ
จำนวนคนติดเชื้ออา
จำนวนของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยครับทางแม่ทัพภาคที่4เนี่ยวันนี้ท่านก็ลงในพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดยะลาวันนี้ก็มีการเตรียมในส่วนของ
ครับ
เครื่อง
ถุงยังชีพ
เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมตัวไว้เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการล็อกดาวน์
ใช่ค่ะ อื
ก็คือปิดเมืองนะครับ3 จังหวัดเนี่ยก็คือไม่ให้เดินทางไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกวันหนึ่งที่มีการเตรียมการอย่างในภาพที่เห็นเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ นี่คือที่ศูนย์รับบริจาคสิ่งของในโครงการประชารัฐร่วมใจต้านโควิด -19 นะคะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนำโดยท่านพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ ร่วมกับทุกภาคส่วนร่วมการบรรจุถุงยังชีพ สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะคะ ตามโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยโควิด -19 เพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปช่วยเหลือแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกันด้วย ส่วนภายในถุงยังชีพนะคะ ก็มีข้าวสารน้ำตาลอาหารแห้ง สิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพพอประมาณ โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีตราสัญลักษณ์ฮาลาลด้วย เพื่อให้ผู้ที่ได้รับเนี่ยนำไปอุปโภคบริโภค ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมด้วยค่ะ
ใช่ครับก็มีแม่ทัพท่านให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นะครับใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงที่ท่าน เตรียมของกับกำลังพลในที่ค่ายสิรินธรที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านหน่อย
ต้องขอบคุณนะคึกคักมีพี่น้องหลายส่วนหลายฝ่ายนะครับทั้งเอกชนทั้ง เจ้าที่มาร่วมกันนะครับเพื่อ ทำบุญร่วมกันว่างั้นนะฮะว่าเป็นเข้าโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยโควิดของ กองทัพภาค 4เรานะครับก็จะมีขบวนคาราวานนะครับพรุ่งเรา ยังไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับฝ่ายใหญ่จะเข้าทั้ง3จังหวัดนะครับก็หลักการก็คือช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจนลำบากจริงช่วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งผู้คัดสรรพวกนี้ก็คือสภาสันติสุขตำบลของพวกเขาเขาจะรู้เลยครับภายในครัวเรือนเขาเนี่ยมีใครจนบ้างช่วยตัวเองได้บ้างจริงๆแล้วการแจกถุงชีพนี้ทางจังหวัดเขาแจกอยู่แล้วท้องถิ่นอะไรแจกแล้วผมเพียงแค่เสริมเพื่อยืดระยะเวลาหรือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนขั้นต้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก็ขาดกันหมดแล้วครับจริงๆพวกผมมาเยี่ยมเห็นแล้วไปเยี่ยมทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับให้กำลังใจก็มีอุปกรณ์ก็ประกอบแค่พวกแมสหลักๆแค่นั้นเองแต่พวกอุปกรณ์ทางเครื่องมือแพทย์เขาก็ขาดเยอะนะครับผมก็ถ้าใครมีจิตนะครับที่จะช่วยบริจาคก็คงบริจาคความได้เลย
ครับก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่นะครับซึ่งในวันที่ 18 เมษายนนี้ผมว่าจะเป็นวันที่คงต้องเฝ้าดูสถานการณ์
ครับจับตากันเลยฮะ
ว่าในส่วนของใช่ครับเพราะว่าในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ยังมีการระบาดต้องบอกว่ารุนแรงที่สุดนะ
น่ากังวลที่สุดตอนนี้เนี่ยแหละค่ะขยับไปดูอาเซียนกันบ้างกับพี่เป๊ปซี่ตอนนี้เองตัวเลขก็ขยับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่ขึ้นมาติดเชื้อมากเป็นที่หนึ่งตอนนี้ไม่ใช่มาเลเซียแล้วนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นฟิลิปปินส์แล้วครับซึ่งในรายการผมก็พูดตลอดนะครับว่าตัวเลขในฟิลิปปินส์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาน่าเป็นห่วงมากขึ้นมาที 100 200 300เนี่ยนะครับ
ครับ
ฟิลิปปินส์นี่ขึ้นมาผู้ติดเชื้อนะครับ 5,453 เสียชีวิตสูงที่สุดเช่นกันนะครับอ้อไม่ครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ค่ะ
นี่ติดเชื้อ 5,136 เสียชีวิต 469 นะครับ มาเลเซียนี่หล่นไปที่ 3 แล้วนะครับ
ครับ
5,072 เสียชีวิต 83 นะครับ แล้วก็ในมาเลเซียเองเนี่ยมีการเพิ่มมาตรการในส่วนของ คำสั่งเลื่อนขยายเวลาการใช้คำสั่งควบคุมการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ
ครับ
Movement Control Order เนี่ยออกไปถึง 28 เมษายน แล้วก็ส่วนสิงคโปร์นะครับขณะนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ก็คือมีผู้ติดเชื้อ 3,252 แล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้ว 10 นะครับ ของไทยนี่อยู่ที่ 2,643 ครับ ไปดูตัวเลขของสิงคโปร์นะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ย ตัวเลข 15 เมษายนยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าช่วง 3 วันนับจากวันที่ 12 เมษายนมาเนี่ยนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อ เพิ่มจาก100ไปปลายเนี่ยนะครับทะลุ 200 ไปที่ 233 13 เมษายนนี่ไป 386 นะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ครับไป 334 เลย ผู้ติดเชื้อรวมขนาดนี้นะครับ
ครับ
3,252 แล้วเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ 10 ราย ผมไปไล่ดูตัวเลขนะครับจากเว็บไซต์ของรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยครับไปไล่ดูตัวเลขตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 14 เมษายนนะครับเทียบกับประเทศไทย แล้วเทียบกับมาเลเซียนะครับเทียบกับสิงคโปร์เพื่อจะได้เห็นครับว่าการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยของไทยเนี่ยทำได้ดีที่สุดนะครับในช่วง 1 เมษายนถึง 14 เมษายน
อืม
1 เมษายนถึง 14 เมษายนเนี่ยประเทศไทยเพิ่มมา 1,070 ครับ แล้วก็ในช่วงเดียวกันครับมาเลเซียเพิ่มมา 2,037 แล้วก็สิงคโปร์นะครับเพิ่มมา 2,290 ในช่วง 14 วันของต้นเดือนเมษาซึ่งตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ทำให้ขณะนี้เนี่ยสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
แซงไทยค่ะ
แซงไทยขึ้นไปเลย
อืม
แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยผมยังคิดว่าสถานการณ์ในสิงคโปร์เนี่ยน่าจะยังรุนแรง แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทางสิงคโปร์ก็มีการ ออกกฎหมายนะครับ ในเรื่องของการปรับเพิ่ม ในส่วนของถ้าออกนอกบ้านนะครับไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยมีโทษปรับ 300 เหรียญสิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยครับ 6,000 กว่าบาท
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าทำผิดครั้งที่2นะครับ 1,000 เหรียญสิงคโปร์คือ 23,000 บาท อันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์วันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูครับว่าแนวโน้ม จะ ขึ้นไปอีกเท่าไหร่
พุ่งสูงอีกไหม
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เป๊ปซี่มากนะคะ
อืม ขอบคุณครับ